เอาละครับก็สวัสดีชาวโลกทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เพจอัปเดตแล้วนะครับผมอย่าลืมไปอัปเดตมาก่อนนะครับผมก่อนที่จะเข้าเกมนะครับผมก็งานก็1กว่านะครับผมแล้วก็มาครับอัปเดตเสร็จแล้วก็เข้ามากันเลยนะครับผม ว่ามันจะมีอะไรแจกกันบ้างนะครับ ผมอัปเดตมานะ แป๊บนึงนะ ส่วน patch ที่ลงไปไว้ก็ตอนนี้แอปใช้บ่ได้เด้อ ต้องใช้ patch ใหม่นะครับผมเป็นเวอร์ชัน 5.0.1 นะครับ เดี๋ยวผมก็จะ ลงนะครับผม ไปเลยนะครับ patch ใหม่นะครับจะลงทีหลังนะ โอเคครับเข้ามาก็จะหน้าตาแบบนี้แล้ว นะครับก็ จะมีข้อความว่าอะไรไม่รู้นะครับอ่านบอกเลย นี่ครับก็จะมีแค่นี้ไม่รู้แรงๆนี่ว่าอะไรคิดหรือเปล่า งงนะครับโอเคฮะ ต่อไปนะเราดูของฟรีกันว่าได้อะไรมาบ้างเด้อ นี่ฮะ เนี่ย ฟีเจอร์ ฟลาเมงโก้หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ มาที่กล่องของวันเดอร์เลยมันจะมากล่องของวันเดอร์ครับพี่น้องเด้อ นี่เนี่ยเราจะมาที่กล่องของขวัญก็จะมีอยู่3อันนะ เป็นยูเวนตุสนะครับ iconic moment แล้วก็ฟลาเมงโก้ตำนานก็เป็นบอลดำอีกหนึ่งลูกนะครับผมโอเครับมาหมดเลย เราจะมาเปิดให้ดูนะว่า ได้ตัวอย่างบ้างเด้อ <laughs> เลย โอเค ตรงนี้ special นะฮะก็จะมีครับฟีเจอร์ นะครับมี iconic moment มาใหม่ก็ Player of the Week นะฮะ บอลดำนะครับฟลาเมงโก้มา โอเค เราจะเปิดบอลดำกันเลยครับผมเจอเมื่อก่อนเจิมหน่วยแรก บอลดำเลยครับบอลดำมาครับบอลดำมาอีกแล้วครับผมบอลดำมาตัวจริงครับ <laughs> ใคร โอ้มันหลิดปะ โอ้โหคาเซมิโร่ครับอีกข้างหลังแล้วใช่แน่นอนครับ100% คาเซมิโร่ ได้มาแล้วครับโลโก้อะไรไม่รู้เนี่ย โอเคนะฮะก็ได้คาเซมิโร่มาแล้วนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปเรามา เปิด ต่อด้วยนี่นะ อะไรเนี่ยอ๋อ น่าจะเป็นตำนาน4คนนะครับผมเนี่ยเขาแจกมาให้นะ เขาสุ่มเอาละ เนี่ย4คนนี้ขอให้บันทองแล้วกันนะ อาจจะมาเปิด iconic moment ก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค iconic moment มี2ตัวมีเดล ปีโร่นะครับ โคตรโหดตัวนี้นะครับผมจัดแล้วก็ โพนเวลเน็ตเวทเนี่ยตัวหนึ่งครับแล้วก็ใช้สุดขึ้นหนึ่งสุดกันนักกัน สุดเปิดไปกลับมาแล้วก็ จัดไป ซิกไปซิกไป จังหวะนี้ยังไง อิตาลีเปล่าอิตาลีนี่ไม่ลุ้นนะ โอ้อังกฤษไม่มีแหละไม่มีลุ้นละไอ้เหี้ย โอ้อังกฤษว่ะ พี่น้องอังกฤษว่ะพี่น้องใครไม่รู้ว่ะเอเวอร์ตัน แล้วไปที่ตำนานเลยครับผม มาที่ตำนานแล้วว่าได้ตัวนี้ครับซิโก้ฮะ โหดสุดๆให้นี้ไปเลยจุดๆมาครับทองแบบนี้ ยังไงยังไงยังไง สุดบอลทำบอลดำครับตรงนี้ใคร เอ่ย ผมว่าผู้นี้ฟิโก้ครับแน่นอนครับฟิโก้ครับว้าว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  เย้อะไรก็อยากได้วะเฮ้ย มือคล้องบุดี เดซิโก้มาครับผม เรียบร้อย นี่นะเดี๋ยว ข้าวลาวแม่งโคตรโหดนะเลยนะโหเขียวตื้อ เขียวเหลี่ยงสวนไปนะก็จะเป็นประมาณนี้นะ เลี้ยงบอลนี่เก่งโคตรนะ เป็นก็เก่งนะ มาต่อด้วย Iconic Moment Juventus นะครับผม มาต่อเลย จัดไป สุดใครไม่รู้รถจับใครไม่รู้นี้ ที่เผลอครับที่เผลอว่าไง หมุนไปที่อังกฤษอีกแล้วเหรอใช่แล้วโอ้โหไม่น่าเชื่อ <laughs> อังกฤษแล้วครับเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยนะครับผม มาที่ลิเวอร์พูลด้วยวะเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยมาคำไหนนี่ มาคำไหนอ่ะ ออกเล็กมันเล่นนะ ออกเซเลตจำเล่นไม่โอเค มาดูต่อไปที่แพ็คที่2แพ็คที่3แล้วฮะ ผมว่าเราก็ ไม่คงได้หรอกมั้งนะฮะของฟรีแบบนี้เนี่ยมันยากที่จะได้นะ มาที่อิตาลีเปล่าอิตาลีครับทุกคนครับมาครับมาดำไม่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 ดำทองครับผม ใครวะเนี่ย หนวดเขาเยอะเหลือเกิน โอ้ยอะไรคีดิล่าคีดิลาเลย ช่างหัวมันนะครับผมก็ได้มาวันนี้ของฟรีก็อย่าลืมไปเปิดนะครับผมแล้วก็ได้ใครก็ คอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ไม่เฮียมากู แต่ก็ของฟรีให้เป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มี Player Packs นะครับ3คนด้วยกันก็จะมีโรนัลโดนะ เมสซี่แล้วก็คำแรดฟอร์ดนะครับผม479 บาทนะครับเป็นตังก็เติมนะครับผม ไม่น่าเติมมั้งนะฮะก็ นะครับก็นี้เหมือนเดิมครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม เร็วกว่าได้ก็แชร์ให้ผมด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม